เลขจากบัตรประชาชนบอกนิสัยตัวเองที่แท้จริงของคุณได้ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อกัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟัง คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อ เป็นการ ทำนายเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน บอกนิสัยตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับ ในเรื่องของศาสตร์ของการดูดวงนั้นจะมีหลายประเภท สำหรับวันนี้เราจะมาขอเอาใจทุกๆท่านด้วยการดูดวง จากเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ เลข1เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่คิดอยู่ มีภาวะของการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ทำอะไรก็มักจะมีความตั้งใจมากๆ มีความแน่วแน่อยู่เสมอ ไม่ชอบให้ใครเข้ามาดูถูกตัวเอง คุณเองเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นรอบข้างได้ดี แต่ปัญหาของตัวเองบางครั้งก็กลับแก้ไขได้ออกมาไม่ค่อยดี คุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี เป็นพวกไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ หากพูดถึงเรื่องความรัก หากได้มีความรักก็จะทุ่มเทแบบหมดใจ 2. จะแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จความอบอุ่นจากคนรอบข้าง จากมิตรภาพที่ดี แต่ในบางครั้ง ตัวคุณเองก็ขาดเรื่อง ของความเด็ดขาดไป แต่คนที่เป็นคนที่ไม่ชอบในการอยู่คนเดียว การทำธุรกิจการลงทุนหากได้ร่วมทำกับคนอื่น จะดี กว่าทำคนเดียว ตัวคุณเองจะมีเสน่ห์กับคนตรงข้าม เป็นที่รักใคร่ของหลายๆคน ในวัยกลางคนจะมีความสุข และครอบครัวฐานะดีใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย เลข 3 มักจะเจอกับปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มีความทุกข์ใจผ่านเข้ามาอยู่ในชีวิตเรื่อยๆ หากจิตใจของตัวเองไม่มีความเข้มแข็งพอ ก็จะทำให้มีเรื่องที่ทุกข์ใจไม่สบายใจอยู่เรื่อยเลย ในเรื่องของคู่ครอง ระวังจะมีปัญหากับบุคคลที่3ที่จะเข้ามาทำให้เป็นปัญหาในการแตกแยก เลข 3 จะเป็นผู้ให้แต่อย่าให้มากจนเกินไป จนตัวเองต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบาก แต่เมื่อผ่านปัญหาทั้งหมดไม่นานตัวคุณก็จะมีความสุขสบายกับครอบครัว เลข 4 จะแสดงให้เห็นถึงเลขแห่งจักรพรรดิ มีคนคอยเป็นห่วง เป็นที่รักใคร่ของผู้สูงอายุ แต่ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยในการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกัน เพราะคำว่าแม่ทัพ ก็จะรู้ถึงความหมายกันอยู่แล้วว่า ไม่มีแม่ทัพคนใดที่ไม่มีผลงานแล้วจะได้เป็นแม่ทัพ หมายเลข 4 นั้นจะเป็นเลขแห่งความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ความท้าทาย ความก้าวหน้าในชีวิต หากต้องการที่จะให้มีชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าเร็วๆ ก็จะต้องกล้าทำ กล้าคิดในสิ่งที่คิด กล้าตัดสินใจ ตัวคุณจะทำอะไร ก็จะมีคอยคนช่วยเหลือ คอยสรรเสริญและคอยยินดีอยู่เสมอ เลข 5 เป็นเลขที่แสดงถึงเวทมนต์แห่งเสน่ห์กับเพศทั่วไป จะมีคนหยิ่งทะนงในตัวคุณ ตัวคุณเองก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้อื่นได้ง่ายๆ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดี หมายเลข 5 นี้จะมีความสบายกาย แต่มีความทุกข์ใจอยู่เรื่อยๆ เพราะเป็นคนที่คิดมาก คิดทุกเรื่องจนเกินเหตุ เป็นคนที่รักใคร่ของญาติมิตร หากได้ดำเนินการธุรกิจ การทำเอกสารจะประสบผลสำเร็จ และมีชื่อเสียง หมายเลข 5 นี้จะทำได้ทั้งหมด แต่จะต้องมีเวลาให้กับตัวเองในเรื่องส่วนตัวบ้าง อย่างเช่น เรื่องของความรัก อย่าปล่อยให้นานจนเกินไป จะทำให้พึ่งพาอาศัยบุตรบริวารในภายภาคหน้า จะมีความพอดีกับชีวิตของคุณ และมีความสุขตลอด เลข 6 แสดงให้เห็นถึงคนที่มีดีอยู่ในตัว แต่ไม่ค่อยที่จะนำความสามารถนั้นมาใช้ประโยชน์ อย่าปล่อยเวลากับความคิดให้ไปมากนัก หมายเลข 6 นี้เสน่ห์จะอยู่ที่เงาของตนเอง มีคนรักใคร่ มีคนเอ็นดู ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ หากได้นั่งสมาธิได้บำเพ็ญศีล ตัวคุณเองจะมีบารมีที่สูง ผู้คนรักใคร่เอ็นดู ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ล้วนแต่จะประสบผลสำเร็จทั้งสิ้น เวลามีปัญหาต่างๆ มักจะเอาตัวรอดจากปัญหาเหล่านั้นอยู่ได้เสมอ เลข 7 อย่าปล่อยเวลาผ่านให้เสียไปกับคนอื่นมากนัก อย่ายึดติดอยู่กับที่ หมายเลข 7 นี้จะเป็นหมายเลขที่ออกเดินทางเพื่อทำการค้า หรือทำงานที่จะต้องมีการเจรจาพูดคุยอยู่ตลอด จะทำให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบผลสำเร็จในชีวิต ระวังปัญหาเรื่องของความรักที่เกิดจากในครอบครัว หรือเรื่องเกิดเป็นรักสามเศร้า เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตของคุณนั้น อย่าไปวิตกจนเกินไป เพราะทุกอย่างจะคลี่คลายไปด้วยดี การเงินอาจจะไม่คล่องในการใช้จ่ายบางครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหนัก เหนื่อยหน่อยในระยะเริ่มต้น แต่ไม่นานคุณก็จะพบความสุข และมีโชคลาภเพิ่มมากขึ้น เลข 8 จะแสดงให้เห็นถึงคนที่มีบุญบารมีและมีวาสนาดี แต่จะต้องหมั่นเรียนรู้และเร่งศึกษา อย่าหยุดนิ่ง อย่าอยู่กับที่ เป็นคนที่กล้าเปิดเผย กล้าทำ กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆ อย่าใช้ชีวิตสนุกเกินไป จนลืมคนในครอบครัวมั่นปลายของชีวิตมีฐานะดี เป็นที่พึ่งพอใจของวงตระกูลและมีชื่อเสียง เลข 9 เลข 9 นี้จะแสดงให้เห็นถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ หากได้เป็นผู้นำก็จะเจริญก้าวหน้า การทำงานด้วยสมอง เป็นนักพูดหรือเป็นนักบรรยายจะมีชื่อเสียงมีความโด่งดังเลย ผู้คนจะยกย่องสรรเสริญมีจิตสัมผัสที่ต่างกับคนทั่วไป หมายเลข 9 จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือลิขิตสวรรค์ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จด้วยตัวเอง หมายเลข 0 เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ มีคุณธรรมและมีเมตตาธรรมจิตใจที่ดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ชอบช่วยเหลือคนรอบๆข้างอยู่เสมอมา มีความฉลาดไหวพริบที่ดี จะเต็มเปี่ยมด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คุณมักจะเป็นคนที่พลาดโอกาสและจังหวะดีๆในชีวิตหลายๆครั้ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเลขที่ทายหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับสำหรับเลขไหนของใครเป็นเลขอะไร ยังไงก็เม้นเข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ เป็นความเชื่อเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเป็นการเลขไทยหลังบัตรประชาชนสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ